สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาเจอเดียวคือเก่าครับ ภูไทพากินมื้อนี้ก็ดี มีได้เพื่อหลายมื้อนี้ก็ดี คั่วไก่สมุนไพร มีได้เพื่อนี่ สมุนไพรก็ดี เบอร์มะกรูด หัวสิงเคอ ซิกเนเจอร์ของเราคือขมิ้น จั่งมาเบิ่งเดียว นี่ครับ มีได้เพื่อหลายนี่ ขมิ้น เบอร์มะกรูด หัวสิงเคอ สามอย่าง นี่ ซิกเนเจอร์ ไก่บ้าน ไป จั่งมาเบิ่งขั้นตอนฟักไก่บัดนี้ มันต้องเฮ็ดเพื่อหลาย เอาตอนใหญ่ๆ เฮานะ เอาตอนใหญ่ๆ กินแซ่บๆ ถึงกิน ปั๊บ เอา จั่งมาเบิ่งกันเดียว บัดนี้ ว่าเราเอาตอนใหญ่เฮาเลย
ปาดกลางฉีกเลย ฉีกเลย ปั๊บ อุ้ย ปั๊บ เอาเลย ฟัก นี่ เอาตัวน้อย
เสือหม้อไว้ ตัดตีนมันก่อน เล็บก่อน ตกแล้ว เอา วันนี้มาซื้อ มาซอยเครื่องซื้อวันนี้ มีต้องซอยตอนน้อยนะ ซอยตอนหลงๆ มันจั่งหอม จั่งหอมใบมะกรูด เวลาเฮาไปตำ นั่นแหละ โอ้ มันมีหอม นี่ นี่ หน่อยคนสดนี่นะ หญ้าเว้านั่นเอง นี่ ขมิ้น นี่ ขมิ้น ซอยขมิ้นใส่แล้วก็ตำ หัวสิเคอ
ซอยไปทีละอันเชฟ
ปั๊บ ปั๊บ นี่
ตอนนี้เชฟหอบแล้วนะครับ
สงสัยไม่ได้ถอน วัด ลิ้นมันกระโดดจากโบกกระโดดลอย ดูกระติกดับลอย ขมิ้น ซื้อลงไป
ใส่แล้วนะครับ
ฟักเลย ฟักเลย ได้ ตอนใหญ่ๆ มีมาขี้ขานนะนี่นะ สูตรคอย
เอาหัวหน้า
มา ว้าว นี่ อันนี้ก็ทุบเลยนี่ สับเครื่องเสื้อหม้อ นี่ ใบมะกรูด เสื้อหม้อ นี่ มาวันนี้ มาเบิ่งว่าตำเครื่องคนละตำพอเฮาเลย ตำเฮาเลย เอาเละเฮาเลย เอาซ้ำเลย จังพอดีเสื้อ มาเบิ่งนำเดียวนี่
เพื่อ
เพราะว่าเฮาซอยตอนใหญ่นะ เวลาเฮาไปกิน มันจั่งได้เครื่อง มันจั่งได้หอม พวกหอม หัวสิเคือ เบอร์มะกรูด คือมันได้กลิ่น ตอนน้อยโพดแหละ มันไม่ได้กลิ่น มันไม่ได้ชูวัตถุดิบไง กระเทียม เนี่ย เฮาได้ประมาณนี้ละ เสื้อกระเทียมนี่ เสื้อแจ่ว เพราะว่ามีเฮอมันแตะกระดอแจ่วก็ดี แบบ อยากกินแบบว่า อันนั้นน่ะนะ แบบหอมๆ มานะ อยู่เห็นเม็ดแจ่วเห็นเผินนะ ก็เลยเสื้อทีหลัง เอา เดี๋ยวมาเบิ่งเดี๋ยวบัดนี้นะ โอ้ กันหอม มาแล้วเนี่ย นี่ หน้าตามันเป็นประมาณนี้นะบัดนี้ นี่ มานี่กะขลดเลย นี่ ขลดเฮาเดี๋ยวนี่ เล่ง เอาเกลือกับเครื่องปรุงมือกันนี่ อยู่บนกระต้านะไปมี เครื่องปรุงอยู่หั่นละมาเลย นี่ เหลืองอ้อยต้อย นี่ หอมสมุนไพร ซิกเนเจอร์คือ ขั้นตอนการปรุง ปรุงเลย ปรุงเลย น้ำปลาร้า รสชาตินัวไม่กลัวใคร หลับอยู่ก็ตื่นนี่นะ นี่ มีเสื้อน้ำปลา เสื้อเกลือ พอ มันละเค็ม ผงชูรส เสื้อเหมือนนี้เป็นจังเลย นี่ นี่ แซ่บ มีแซ่บมือนอน พอ มีเสื้อผู้หลาย นี่ ขลุ่น ขลุ่นเฮือเอาเดี๋ยวบัดนี้ ปรุงลงหม้อ โคั่วเครื่องให้มันหอมๆ ซะก่อน เฮาจั่งเสิร์ฟน้ำนะ นี่ เป็นได เป็นแนวเลอ โบะแล้วว่าจะหื้อได้อีก ขลุ่นขลุ่นไปก่อน เอา ได้ทีแล้วก็ยังมาบอกว่า สำเร็จเสิร์ฟน้ำ เฮาจั่งละเสิร์ฟได้ เอาครับ บัดนี้ครับ บัดนี้อันเนื้อเฮาน่ะพอแล้ว นี่ เอาประมาณนี้ หอมมากเลยครับพี่น้อง อยากให้พี่น้องมาได้ลองชิมรสนะครับ หอมกะเทา นี่ครับ แค่นี้ก็เราก็เติมน้ำ น้ำก็น้ำจากครกที่เราตำนี่แหละครับ นี่ เสิร์ฟท่วมไก่เลย เพราะว่าเฮาเอาน้ำเดียวพอ พอ น้ำแห้งกินเลย ได้ อ่อนเท้าไก่ก็ดี ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม อร่อยแน่นอน ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ ช่องแรงซิกนี่จะไม่เอา
มาแล้ว น้องๆ มาแล้ว <laughs> ตอนนี้
ไปวันนี้ เดี๋ยวเราไปตัด ว้าย คักแท้ พอดีก็พอดีแล้ว พอดีก็ดี นี่ เอาประมาณนี้นี่ พอดี พอดีได้จ้ำน้ำเนี่ยจักหน่อย นี่ซิกเนเจอร์ของเรามาแล้ว ขลุ่น พอดีก็ดี ว้าย ได้การบ่ลอย นี่ มีแต่มาเอาเผื่อเราสุเมาซ่าเนี่ย เนาะ มา นี่ครับ เสร็จแล้วครับ หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับ คั่วไก่สมุนไพร นี่ครับ เสร็จแล้วครับ คั่วไก่สมุนไพร นี่ กะ EP นี้กะฝากติดตามได้คือเก่าครับ อยู่ช่องยูทูบภูไทพากิน ซุ้มเตยสวรรค์ครับ มื้อนี้กะขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ